วันนี้ครับช่วยเราก็กับเกม ARBS กันเลยนะฮะในวันนี้เราจะมาทำการเล่นโอ้โหมด Squid Game ใน ARBS นะครับนะซึ่งก็เป็น map ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับนะคิดอยู่ตั้งนานว่าจะทำยังไงนะครับก็แล้วผมก็ได้ความคิดจากช่องอื่นๆด้วยนะครับนะมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับในเวอร์ชั่นของช่อง Ajectpro นะครับนะซึ่งเราก็จะได้เห็นแหละนะครับว่าผมอาจจะแต่งไม่เหมือนเลยก็ได้นะครับใน Squid Game ไม่เหมือนเลยแหละแต่มันยังอยู่ในธีม Squid Game อยู่นะครับก็คือผู้เล่นนะครับนะก็คือไอ้พวกพี่โตเนี่ยจะวิ่งข้ามเส้นชัยนะครับนะไปตรงนั้นให้ได้นะครับเพื่อมีชีวิตรอดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฉากแรกจะเป็นยังไงนะครับเอาละพี่โตไปอาสีมาสอมาตนต่อพวกเราต้องวิ่งไปฝั่งนั้นให้ได้มันยิงมาแล้วเฮ้ยดูสิพวกมันหัวหมุนเว้ยเฮ้ยดูดิเออดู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 พวกมันหัวหมุนพร้อมกันเลยนะครับนะดูดินะครับส่วนพี่โตบอกพวกเราวิ่งเข้าไปโอ้โหล้มตายหมดนะครับนะพี่โตใครจะรอดวะเนี่ยใครถึงเส้นชัย โอ้โหพวกเราไม่รอดสักตัวเลยแบบโอ้ย ดูพวกนั้นดูมันดูมันหัวหมุนหัวหมุนติ้วติ้วเลยนะครับนะ เอาละผมว่ามันต้องไม่มีแค่นี้เว้ยมันต้องมีนี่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 มันต้องมีสายวิ่งเร็วนี่นี่เยอะๆนี่ผมว่าจะวิ่งให้ผ่านได้นี่ต้องมีหัวหน้ามันมาด้วยนี่หัวหน้ามันอยู่ข้ามเส้นชัยมาเลยแล้วกันแล้วก็นี่ไวเบิร์นนี่ข้ามเส้นชัยได้แน่นอนมึงนี่โอ้เอาละพวกฉันโอ้ยเอานี่เหี้ยไม่ไม่โอ้โหกูตั้ง player ผิดจิ๊บหายเอาพังรั้วกูทิ้งด้วยเอาเอายังไงล่ะโอ้โหดูเฮ้ยขวานติดอยู่คอนะครับตะกี้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า ไปลุยมอนวิ่งเข้าเส้นชัย โอ้ยหายด้ากูหัวหน้าใหญ่สุดนะครับเฮ้ยเฮ้ยไวเบิร์น ก็ว่าจะบินหลอกล่อสักหน่อยกูตายแล้วนะครับไวเบิร์นตัวนี้ว่าไง ผมจะต้องรอครับพี่เฮ้ยพวกเราให้หัวหน้าเราแทงโอ้โหหัวหน้าตายแล้วนะครับนะเฮ้ยใช้ศพหัวหน้าบังโอ้โหมันมีสายฟ้าด้วยนะครับไอ้นี่มันมีตาสายฟ้านะครับนะโอ้โห นะครับตาย เอาที่โอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวเลยนะครับนะเฮ้ย นี่มัน Squid Game เวอร์ชั่นข่อยนี่หว่านะครับแม่งโคตรมั่ว เอาละรู้สึกว่าเผ่าแฟนตาซีจะไม่รอดกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาอย่างอื่นนะครับต่อมาจะอยู่ในสัตว์ประเภทสัตว์เลื้อยคลานนะครับนี่เอาละมาพวกเรานี่งูมาดิมามานี่จระเข้มาหมดเว้ยนี่คอมมานโดนี่อาจจะตัวเล็กยิงไม่โดนก็ได้นี่ไททันโอเวอร์อาร์ก็มาเอาดิมาดิอ่ะจระเข้ยักษ์หัวหน้าใหญ่สุดอ่ะบังให้เพื่อนละกันอ่ะขยายร่างให้มึงเลยเอาอ่ะเอาละครับมาดูนะครับว่าเราสัตว์เลื้อยคลานนะครับจะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่านะครับนะเอาละพวกเราวิ่งเข้าไปนี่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 ไดโนเสาร์บินได้เออว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหเราเราเราพยายามวิ่งฉบเฉียบเออตายสายฟ้าอยู่ดีว่ะเฮ้ยหัวหน้าตายแล้วนะครับนะโอ้เอาเนาะไททันโอเวอร์อาร์คือความหวังเออยังไม่รอดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วหัวหน้าเราแทงให้เราแล้วอ่ะติดศพเพื่อนตัวเองไปเร็วรีบไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยไปเร็วไปเร็วอ่ะติดติดติดดูดีเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยจระเข้เป็ดจระเข้เป็ดอ่ะจระเข้เป็ดกูก็ตายไอ้ตัวเหี้ยกูนะครับก็ไม่รอดอยู่ดีว่ะ เอาละครับต่อมากองทัพอินเฟอร์โนหรือว่ากองทัพปีศาจ <laughs> นี่มีเฮลฮาวเว้ยหมานรกอาจจะวิ่งเร็วก็ได้ส่วนกอเรมก็ตัวเป็นหินนะครับอาจจะยิงไม่เข้าเอาละไปไปดูกันเอาละพวกเราวิ่งเข้าไปเก็บง่ายๆก็คือวิ่งผ่านเส้นชัยตรงนี้เราก็ชนะเรา ซึ่งพวกมันระวังด้วยพวกมันมีหัวหมุนหัวสายฟ้าโอ้โหมันช็อตแล้วนะครับนะช็อตแนวหน้ากูแล้วนะครับช็อตช็อต skeleton กูแล้วเออนักรบโครงกระดูกใหม่นะปอบปอบปอบดาบปอบกูโอ้โหเอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮลฮาวเฮลฮาวเอ้ยเอาโยนใส่เพื่อนตัวเองอ๋อมันเป็นสูตรนะครับนะอาจจะเป็นเพราะว่าโยนค้อนเพื่อให้ทีมตัวเองไปเร็วขึ้นเฮ้ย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 มีใครจะไต่เส้นชัยไหมไม่มีว่ะเอ้าคือไงนี่เจอสเกิร์ตนี่เป็นไงล่ะโอ้แม่งโอ้ยโอ้โหสเกิร์ตจังตายเอาละเว้ยนี่นี่นี่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้โยนสู้นะครับแต่ แต่ป้อมปราการไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมปรับเลือดให้เป็นเก้าสิบเก้าไงให้ไม่มีวันตายนะครับ อืมแต่ไม่รู้ถ้าเจอก็อดซิลล่าจะเป็นยังไงนะเอาละครับต่อมาเอาเป็นมนุษย์บ้างนี่นี่มนุษย์มนุษย์มนุษย์น่าจะได้เรื่องอยู่นะผมว่านี่ไปเลยวิ่งเข้าไปมนุษย์นี่วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่นี่อ่ะใส่เข้าไปเยอะๆนะครับนะอาจจะขี้โกงหน่อยนะครับเพราะว่ามันเลยเส้นชัยมาแต่ผมว่าเราต้องเอาเยอะๆนะครับเพราะว่ามนุษย์มันเป็นเผ่าพันธุ์ที่กากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับนะเอออ่ะเอาละไปเท่านี้ก็รุยนี่ถือเออกำหมัดแล้วไปต่อยมันเลยหมัดเพี้ยงควายฉันฉันจะไปต่อยหน้ามันเอาล่มมากันกระสุนเร็วโอ้โหมันคิดได้ไงวะเนี่ยเออขอบคุณฉันได้ล่มแล้วพวกเออถือไว้จับไว้แน่นๆเออบังล่มให้ฉันด้วยบังแดดให้ด้วยก็ดีโอ้โหจะคำนะไปแล้วพวกเรามนุษย์วิ่งเข้าไป โอ้โหโคตรเสียสละเลยนะครับพวกแนวหน้านะครับยอมตายนะครับนะเออคุณคิดว่าใครจะรอดคนสุดท้ายดูดิเข้าไประยะใกล้ๆโดนสายฟ้าช็อตโอ้โหดูดูโอ้โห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 มนุษย์นี่แทบมาเขตตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ แทบเข้าใกล้ตรงนั้นไม่ได้เลยตายนะครับเออเรียบร้อยเออ เอาละครับต่อมากองทัพกอริลลานะครับผู้เข้าแข่งขันรายต่อไปจะรอดหรือเปล่านะครับนะผมคิดว่านะไอ้คิงคองสไปเดอร์แมนเนี่ยที่มันมีดึงเนี่ยผมคิดว่ามันมีสิทธิ์ที่จะชนะนะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันเข้าใกล้มันจะดึงแล้วมันก็จะเข้าเส้นชัยได้เลยนะครับนะโดยที่มันจะไม่ต้องวิ่งเข้านะครับนะเออโดยที่ให้ไอ้พวกนี้นะครับเป็นแท้งให้นะครับนะไอ้พวกแนวหน้าเนี่ยนะครับนะเอาละไปเออแต่อาจจะให้หัวหน้ากอริลลาก็ได้นะครับนะแทงให้หัวหน้ากอริลลาบอกว่าฉันจะแทงให้ทุกคนเองไปวิ่งเข้าไปโอ้โหอุ้ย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 ยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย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 เอาละเว้ยเอาละเว้ย Squid Game มีแพ้แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ้ทำอะไรฉันนี่นี่นี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเย้ โอ้พวกเราชนะแล้วพังดีที่ดีสิงซอโอ้ โหนี่หุ่นหุ่นยอมันตายแล้วนะครับนะเออนี่นี่โอ้โหเรียบร้อยที่จริงตะกี้หัวหน้ากอริลลาชนะไปแล้วนะครับดูดิดูมันตายดิ มาต่อมาเจอกับกองทัพสัตว์หน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่านี่คือกองทัพสัตว์แล้วก็มีน้องหมูด้วยน้องหมูบอกเลยว่าเร็วแทบจะที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับนะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมากนะครับที่จะไปถึงตรงนั้นได้นะแล้วก็นี่ช้างเป็นแทงเฮ้ยอะไรวะน่ะ มึงออกไปนอกรั้วได้ไงวะเนี่ยแรดตอนนี้นะครับ สงสัยสปาผิดนะคะเอาละไม่สนใจแล้วลุยมันไปเฮ้ยฮิปโปกระโดดนะครับกูงงเลยเอาละตอนนี้มาแล้วพวกเราวิ่งเข้าไปมีเสือด้วยเสือโคร่งเสือโคร่งน้องหมูไปเร็วน้องหมูน้องหมูไปเร็วมากนะครับนะแนวหน้าของพวกสัตว์นะครับนะเป็นสัญชาตญาณอยู่แล้วเฮ้ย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 กันไม่อยู่เลยดิกันไม่อยู่แล้วกันไม่อยู่แล้วยังไงยังไงเฮ้ยแรดแรดหมาควายไปแล้วนิดเดียวนิดเดียวเย้เสือเอาไปได้แล้วเออเอออ่ะโอ้ยโอ้โหถึงเส้นชัยแล้วนะครับนะแต่ติดที่ศพนะครับนะเออไปแล้วนี่นี่นี่โอ้โหตายตายไปมุงออกันตรงนั้นนะครับสวยสวยเลยนะครับตาย ฮะโอ้โห นี่ถือว่าถึงเส้นชัยไหมเนี่ยถือว่าถึงแล้วนะผมว่าสำหรับผมก็ถือว่าถึงแล้วนะเอาละครับต่อมาผมจะเพิ่มความยากนะครับผมจะติดไฟให้มันตรงนี้ด้วยนะครับนะนี่ติดไฟไว้อะไรที่เข้ามาใกล้ๆมึงโดนเผาแน่นะครับนี่แล้วที่หนักไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมมันพวกมันติดกับระเบิดไว้นะครับนะนี่นี่นี่ไว้หลายๆจุดนะครับนะเวลาเข้าใกล้ปุ๊บระเบิดปั๊บเลยนะฮะนี่กว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับคราวนี้พวกสัตว์จะรอดหรือเปล่าเอาละนี่ฮิปโปกระโดดเหมือนเดิมนะครับนะส่วนแรดอยู่ด้านซ้ายนะครับนะอกหลุดออกหลุดออกมาจากกลางได้ไงแรดบอกเอ้ยเอากูเข้าไปนะครับนะเอาละซึ่งตอนนี้นะครับพวกนี้บอกโอ้พวกเราวิ่งเข้าไป เฮ้ยมันผ่านระเบิดมาเว้ยแต่ไม่ผ่านไฟเว้ยนี่เป็นไงล่ะโดนไฟเผาออกมานะครับนะคราวนี้สู้ยากนะพูดจริงๆนะนี่โดนเผานะครับข้ามเส้นชัยมาไม่ได้แล้วมึงโดนเผาเผาเผาเรียบร้อยนะครับนะคราวนี้ ไม่เกรียมนะครับดูดิควันขโมงเลยทีเดียว ตะกี้ผมยังไม่ได้ดูแผนระเบิดเลยนะครับมันระเบิดยังไงวะไหนนะดูดิดูใหม่ดิตุ้ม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 โอ้โหนะครับรั้วพังกันเลยทีเดียวนะครับนะผมไม่ได้ทำให้รั้วแข็งนะครับนะลืมปรับนี่นี่เออ เพราะฉะนั้นตะกี้ผมเอาอันนี้ออกดีกว่าผมว่าระเบิดมันมันมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันทำให้พื้นที่มันกระจายเป็นวงกว้างเกินไปนะครับมันทำให้รั้วพังด้วยนะครับ ทำให้ให้เห็นทำให้เห็นเส้นชัยด้วยนะครับเอาถ้าท่านผู้ชมต่อมาลองอะไรแปลกใหม่ดูไหมลองเอาเป็นหมัดไหม <laughs> ใครเข้ามาใกล้ๆมึงโดนหมัดอย่างเงี้ยเอาปะมาเอาละมาต่อมาเจอกับฝูงแมลงนะครับพ่อซึ่งนำทัพด้วยตั๊กแตนน้อยเออเอาละพวกเราจัดการมันฝูงแมลงวิ่งเข้าเส้นชัยให้ได้นะครับความหวังตอนนี้อาจจะอยู่ที่มดนะครับนะเพราะว่าถ้ามดไปเร็วก็จะฆ่าง่ายไปถึงเส้นชัยง่ายด้วยนี่นี่อุ้ยถึงเส้นชัยได้โคตรง่ายเลยแต่ตอนนี้นะครับหมัดเทวดากูเป็นไงนะครับอุ้ยเผาเรียบนะครับตะกี้แมลงกำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับโดนโดนเผาดอกเดียวเลยดูดูดูแล้วหมัดก็ไม่ให้วิ่งเข้าด้วยนะครับเพราะว่าหมัดต่อยตรงนะครับนะนี่เข้าใกล้กูก็ต่อยออกมาต่อยออกมา แม่งโกงสัตว์นะครับนะอันนี้ผมโคตรโกงไปเลยเนี่ยโกงโกงโกงผู้เล่นมากเลยอ่ะดูดินะครับตายฝูงแมลงบอกโอ้กูจะตายฉันใช้ได้อยู่แล้วแต่ติดที่ว่าไอ้หมัดบ้าบอตรงนี้มันต่อยฉันออกมา เอาละต่อมามาที่กองทัพไดโนเสาร์ T-rex ข้าบอกข้าจะนำทีมเองพวกเราลุยมันความหวังอยู่ที่ raptor นะครับแนวหน้านะครับความเร็วนะครับนะเมื่อไหร่ที่มันได้ระยะพอดีมันจะกระโดดนะครับนะคอยดูนะแต่ไม่รู้มันจะกระโดดได้หรือเปล่านะคงกระโดดไม่ได้เพราะว่าโอ้โหระดับปืนไฟเข้ามาใกล้ๆก็ตายแล้วนะครับว่าพวกเราไม่ดีนะชนะนี่โอ้โหดูพังเสาเลยนะครับนะนี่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 เฮ้ยพวกไดโนเสาร์แม่งสุดยอดว่ะผ่านเข้ามาได้นะครับนะเรียบร้อยเออแต่พวกนี้มันไม่มีวันตายไงไอเครื่องยิงนะครับหรือว่าผมจะไปปรับเครื่องยิงให้มันตายวะเอาไหมจะถือว่าชนะไปเลยไหมถ้าพังเครื่องยิงตายด้วยนะครับดูดูดู T-rex โอ้กูจะกัดกูจะกัดกูจะกัดเอาแม่งให้ตายเออเอาแม่งให้แหลกอ้าวตายแล้วเรียบร้อยเอาเข้าจริงๆนะมันก็มีหลายหลายกลุ่มอยู่นะที่ผ่านเข้าไปได้นะครับนะแบบตะกี้แต่ไม่มีใครชนะมันได้เพราะว่าผมปรับเลือดมันเยอะเกินไปไงไอ้พวกนี้ก็ได้งั้นเดี๋ยวผมเอาออกก็ได้นี่เอาออกแล้วกันเอาเป็นเลือดประมาณสักห้าร้อยแล้วกันพอใจมึงยังนี่อืมนี่ผมติดให้แล้วนี่อ่ะเอาไปเลยตามคนดูขอแล้วกันอ่ะเอาถือว่าชนะไปเลยเนาะแบบถ้ามันพังเครื่องได้เอาละคราวนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะครับดูสิจะเป็นยังไงนะครับปึ๊บปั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 ๊บนี่ไงนี่ไงเริ่มพังแล้วนะครับนะดูซิเลือดลดไหมนะครับพวกนี้กัดเข้าหรือเปล่าเฮ้ย ห้าร้อยก็ยังเยอะเกินไปเหรอวะ ไม่เข้าเหรอ นะครับเออไม่เข้าจริงๆด้วยว่ะนะครับมันน้อยเกินไปนะครับห้าร้อยเอ้ยมันเยอะเกินไปนะฮะ โอ้โหขี้เกียจทำใหม่ว่ะนะครับเอาเป็นว่าพวก unit ธรรมดาไม่สามารถที่จะ เอ่อ กัดเข้าแล้วกันแต่ผ่านด่านไปนะครับแต่ผ่านรอบไปนะครับ เอาละครับต่อมาฝั่งไดโนเสาร์สัตว์กินพืชนะครับจะข้ามเส้นตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะครับนะแต่ผมคิดว่าน่าจะข้ามนะเพราะว่าพวกกับป่าเนี่ยหัวมันยังเหล็กนะครับนี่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 พวกมันวิ่งเร็วนะครับพวกสัตว์กินพืชนะครับเป็นสัญชาตญาณมันอยู่แล้วนะครับที่จะต้องหนีพวกจากสัตว์ล่าเนื้อนี่ผ่านอันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะนะครับดูดิดูดิโอ้โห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 แต่มันตีไม่เข้าไงประเด็น ผมปรับห้าร้อยมันก็ยังเยอะเกินไปนะครับนะต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยปรับใหม่อีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่าถ้ามันเจอกับตัวละครโหดๆอย่างนี้นะครับโอ้ฮ่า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 หัวหน้าใหญ่ของนี่หุ่นยนต์นี่มันก็ตายนะครับนะห้าร้อยก็เอาไปอยู่อ่ะผมบอกเลยนะครับข้าผ่านด่านได้อย่างสบายแต่ข้าไม่อยากเดินเข้าเส้นชัยนี่พังรั้วทิ้งแม่งเลย หรือว่าเราจะเอาไททันเกาะมาเดินเล่นก็ได้นะครับนะลองดูดีนะครับไททันเกาะโอ้บอกแล้วข้าเกิดมาเพื่อพังเกาะตูมว้าแหละโอ้ ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหเอาไว้ไททันเกาะกูยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะครับมาฮ่าฮ่าอะไรยิงก็ยิงข้าให้ได้สิข้าคือไททันเกาะไอ้เปลือกว้านะครับนะบ้าบอมากนะครับไททันเกาะมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเล่นมาก่อนเออ นี่หรือจะรอเป็นก็อดซิลล่าไปเลยก็ใช่กระไรอยู่นะครับก็ชนะขาดนะครับเอาแต่มันพังเฮ้ยมันพังตุ๊กตากูแล้วแต่ไอตัวยิงยังไม่พังนะครับเฮ้ยห้าร้อยก็ยังยิงไม่เข้าหรอวะนะครับแต่บอกว่าข้อข้าผ่านเส้นชัยได้อย่างสบายดีเรียบร้อยนะครับผ่านได้อย่างสบาย หรือแม้แต่กระทั่งรถถังนะครับนะผมคิดว่าก็น่าจะผ่านไปได้นี่รถถังบอกค่อยๆเคลื่อนไปมันยิงเราไม่เข้าหรอกคือยิงไม่เข้าจริงๆว่ะนี่เจอ missile อัดเข้าไปนะครับนะหุ่นดอกกูตายเลยนะครับนี่ยิงเข้าไป โอ้โหนะครับเอาแหละมันจะข้ามเส้นชัยมาได้หรือเปล่านะครับเส้นชัยอยู่แค่ตรงนี้นะครับนะรถถังค่อยๆเคลื่อนมาอย่างช้าๆเออพวกเราค่อยๆยิงไปพวกเราคือรถถัง Slayer เออรถถังที่มันมีทางยิงเข้าเออเอาดินะครับนะส่วนพวกนี้นะครับก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับเครื่องยิงนะครับเพราะว่านี่คือรถถัง กันปืนกลนะครับเออดูดิพวกนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับนะนี่จะข้ามเส้นชัยแล้วนิดเดียวสามสองหนึ่ง เย้นะครับนะโอ้โหรถถังผ่านเข้ารอบอีกแล้วเออ อ่าหรือว่ารถเดินป่าก็ได้นะครับนะนี่หรือว่าอาจจะเป็นพวกไซบอร์นี่ไดโนเสาร์ก็เป็นได้ดินี่ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะซึ่งพวกนี้โอ้โหยิงโคตรแรงเลยนะครับนะเครื่องยิงจะพังอยู่แล้วนะครับนี่นี่โอ้โหแต่พวกมันบอกฉันจะวิ่งเข้าเส้นชัยโอ้ช่างไอ้รถนั่นรถนั่นแม่งอยู่นิ่งๆแต่ฉันจะวิ่งเข้าเส้นชัยให้ได้ว้าเป็นไงล่ะไม่ได้วิ่งเข้าเส้นชัยเลยนะครับนะแม่งพังเครื่องยิงเลยนะครับเรียบร้อยพวกไดโนเสาร์นี้เท่มากนะครับนะกลับไปดูได้นะครับนะผมเคยเล่นไปแล้ว สรุปเลยป้าก็คือตัวไหนที่มันวิ่งเข้าเส้นชัยได้ก็ถือว่าตัวนั้นนะมันโหดมากนะครับนะเพราะว่าอันนี้มันก็ยิงได้มาไม่ไม่หยุดอย่างเช่นในไซตามะนี่เดินชิลมากเลยนะครับนะแต่ก็โอ้โหโอ้โหแต่ก็นะครับ หกล้มบ้างนะครับเพราะว่าเจอสายฟ้านะครับมันให้เข้ามาไม่ได้มันต้องมีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับมันถึงจะวิ่งเข้าไปได้
เออเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีนี่ไง Siren Head กับ Scout ใน Team Fortress เนี่ยพวกเราวิ่งเข้าไป
โอ้ Siren Head แม่งวิ่งเข้าไปเลยนะครับวิ่งไปอย่างกับบางระจันนะครับกูนึกว่าพระเจ้าตากนะครับนะโอ้โห เฮ้ย Siren Head วิ่งเข้าเส้นชัยได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่า Siren Head เนี่ยเป็นตัวละครที่วิ่งโคตรเร็วเลยนะครับดูดิเข้าเส้นชัยได้อย่างง่ายดายนะครับแทบทุกตัวเลยตะกี้ที่ผมกดเล่นไปนะครับเข้าเส้นชัยได้หมดเลย อ่ะสำหรับวันนี้คอนเทนต์ Squid Game ในวันนี้นะครับดูอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เหมือนเลยแหละ <laughs> ก็จะไปเรื่อยๆนะครับนะกับตัวสุดท้ายของเราพี่โซนิกพี่โซนิกบอกเฮ้อแกให้ฉันวิ่งเข้าเส้นชัยเหรอฉันนอนไปสิบสามชั่วโมงฉันยังเร็วกว่าที่แกยิงมาหาฉันนัดหนึ่งซะอีกโอ้โหมึงจะโหดไปไหนเนี่ยเอาละไปดูกันนะครับว่าพี่โซนิกจะเร็วขนาดไหนเอา เอาไหมปึ๊บ เอาละโซนิกบอก ไปแล้ว โอ้โหผ่านเส้นชัยไปแล้วนะครับนะเออ เรียบร้อย โซนิกกู ตกตายนะครับเร็วเกินไปนะครับนะเร็วทะลุนรกนะครับไปนรกเลยตอนนี้นะครับ แต่ผ่านเส้นชัยได้เร็วที่สุดในที่เล่นมาแล้วครับทุกๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้ Squid Game ก็จบไปที่นี่นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ